อาจารย์เรื่องที่เกิดขึ้นกับวัดไร่ขิงเนี่ยกับระดับอดีตเจ้าวาดและเป็นเจ้าคณะภาคสิบสี่คุมพระสงฆ์สี่จังหวัดนะครับอาจารย์ฮะ มันเป็นเรื่องที่ผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยช็อกไปตามๆกันโดยเฉพาะยิ่งบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายเรียนถามอาจารย์ครับในฐานะที่เป็น นักวิชาการนะครับแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องในเชิงอาชญาวิทยาอาจารย์ครับเรื่องนี้มันมันมีความซับซ้อนอะไรในเชิงอาชญาวิทยาไหมครับอาจารย์หรือว่ามันเป็นเรื่องคดีปกติพื้นๆ
ครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คงจะ ส่งผลกระทบต่อความรู้สึกต่อของพุทธศาสนิกชนเหตุผลก็เพราะว่า พระที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ อยู่ในขณะที่ช่วงที่กระทำความผิดนะครับซึ่งแน่นอนในการดำเนินการเนี่ยตำรวจเองก็ต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องอย่างระมัดระวัง ก็จะมีข่าวว่า ตำรวจมีการส่ง สายลับแฝงตัวเข้าไป ในวัด
ครับอาจารย์
เพื่อจะไปทราบข้อมูล ต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานด้วยนะครับเพราะอย่าลืมว่าการที่จะมีการกล่าวหาพระชั้นผู้ใหญ่ รูปหนึ่งเนี่ยพยานหลักฐานต้องมีความรอบคอบละเอียดรัดกุมพอสมควรและขณะเดียวกันก็คงจะมีทีมที่ เฝ้าติดตามเช่นข้อกล่าวหาเกี่ยวเรื่องการเงินว่ามีการยักย้ายถ่ายเทเงินจากวัด ไปเข้าบัญชีส่วนตัวหรือมีการส่งต่อไปยังบัญชีอื่น และขณะเดียวกันก็คงจะมีทีมหนึ่ง ในการเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของคนใกล้ชิด ของคนที่ถูก ผู้ต้องหานะครับ
ครับ
ฉะนั้นหมายความว่าพยานหลักฐานตรงนี้ก็จะต้องมีการมีความเชื่อมโยงสอดรับกันกับข้อร้องเรียนหรือ ข้อที่เป็นข้อสงสัยของตำรวจและผู้เกี่ยวข้อง ซึ่งผมเชื่อว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาตำรวจคงมีพยานหลักฐาน แน่นหนาพอสมควรแล้วล่ะครับ
ครับอย่างที่อาจารย์ว่านะครับอาจารย์คือทางตำรวจเนี่ยแฝงเอาตัวคนเข้าไปปะปนอยู่ในวัดที่แปดเดือนนะครับอาจารย์กว่าที่จะคลี่ปมเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วก็ไปเจอพวกเส้นเงินซึ่งก็น่าจะเป็นหลักฐานที่มัดตัวได้ในระดับหนึ่งแล้วก็ยังเชื่อมโยงไปถึงสีกาไปถึงอดีตพระคนใกล้ชิดภายในวัดด้วยมีการโอนเงินผ่านตู้
ครับ
เอ ที เอ็ม ไปเยอะอาจารย์ครับถ้าฟังจากข้อมูลจากข่าวนะครับอาจารย์ที่บอกไปเจอทั้งเส้นเงินเจอทั้งอดีตพระลูกวัดที่มีความใกล้ชิดแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงสีกาด้วยอาจารย์ครับหลักฐานต่างๆเหล่านี้เรื่องเส้นเงินเรื่องพยานบุคคลที่มาจากการสอบปากคำเหล่านี้เนี่ยมันมันเพียงพอหรือยังครับอาจารย์ในการที่จะมัดในการที่จะดำเนินการกับทางอดีตเจ้าวาดแล้วก็คนที่ใกล้ชิดนะครับอาจารย์ครับ
ครับเนื่องจากการโอนเงินนะครับหรือเส้นทางการเงินเนี่ย เรามักจะได้ยินกันอยู่เสมอว่าเป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หมายความว่า โอนในช่วง เดือนที่แล้ว เราไม่สามารถไปแก้ไข หลักฐานการโอนได้
ครับอาจารย์
เพราะถูกบันทึกไว้โดยธนาคารถูกไหมครับ
ครับ
ถ้าหลักฐานตรงนี้จึงมีความสำคัญแตกต่างกับหลักฐานเช่น พยานบุคคล วันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างไปถึงศาลกลับคำให้การก็ได้
ครับอาจารย์
แต่หลักฐานทางวิทยาศาสตร์พวกนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้นั่นหมายความไม่ว่าจะพิสูจน์ณวันนี้ พรุ่งนี้สัปดาห์หน้าหรือชั้นศาลเนี่ย หลักฐานยังอยู่เหมือนเดิมเช่นจึงมีความสำคัญในแง่ของพยานหลักฐานที่มีความแน่นหนานะครับประการต่อมาคือ โดยหลักการแล้วเนี่ย นอกเหนือจากเส้นทางการเงินที่จะพบ ก็จะต้องมีความเชื่อมโยงกับบุคคลอื่นอีกเช่น การจะนำเงินออกจากวัดเนี่ยจะต้องมีใครเซ็น อนุมัติอนุญาต
ครับอาจารย์
หรือว่าแจ้งไว้กับทางธนาคารหรือแม้กระทั่งเงินที่บริจาคเข้าวัด แล้วปรากฏว่ามีการไปใส่บัญชีเจ้าวาดสมมตินะครับหรือค่าเช่าแผงค่าเช่าที่ในวัด เงินคนทำบุญใส่ตู้บริจาคต่างๆพวกนี้
ครับ
อันนี้จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมตำรวจจึงต้องส่ง ตำรวจนอกเครื่องแบบแฝงตัวเข้าไป เพราะว่าอะไรครับต้องการจะให้เห็นพฤติกรรมเข้าใจรูปแบบวิธีการต่างๆเนี่ย ได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนอกเหนือจากที่มีการ ติดตามสืบสวนจากภายนอกวัดนะครับ
ครับ อาจารย์อ่าอาจารย์ครับถ้าเรียนถามอาจารย์ว่ากระบวนการและขั้นตอนนับจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นยังไงอาจารย์พอที่จะฉายภาพให้เห็นได้ไหมครับว่าทั้งอดีตเจ้าวาดก็ดีทั้งอดีตพระลูกวัดก็ดีหรือแม้แต่สีกาเนี่ยจะเจอกับอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับครับประเด็นแรกเนี่ยแน่นอนก็ อดีตเจ้าวาดท่านก็ตกเป็นผู้ต้องหานะครับท่านก็ต้องแก้ข้อกล่าวหาไป นะครับสองคือ
ครับ
ก็จะต้องมีการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อว่า คนที่ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาเนี่ย กระทำความผิดรายเดียวหรือมีใครเข้ามาร่วมเกี่ยวข้องด้วยแต่เท่าที่ติดตามข่าวมีผู้หญิง หนึ่งท่านแน่นอนนะครับ
ครับอาจารย์
ที่ว่าเข้ามาเกี่ยวข้องโดยเฉพาะเชื่อมโยงไปยังเว็บพนันเช่น การมีเว็บพนันเนี่ยผิดกฎหมายอยู่แล้วและปรากฏว่าเงินโอนจาก ถ้าพบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีวัดไปบัญชีส่วนตัวบัญชีส่วนตัวโอนไปยังบัญชีผู้หญิง บัญชีผู้หญิงส่งต่อโอนต่อไปยังบัญชีเช่นแทงเว็บพนันนี้ เราเว็บพนันนี้ ก็ไปดูต่อว่า ใครเข้าไปเกี่ยวข้องอีกเป็นบัญชีของใคร
ครับ
นะครับแล้วก็เปิดอย่างไร แล้วมีนอกเหนือจากมีคนที่เป็นดูแลเว็บแล้วเนี่ยและยังมีเส้นเงินของบัญชีนี้วิ่งไปที่ใครอีก เพราะว่าอะไรครับอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการฟอกเงินด้วยก็ได้
ครับอาจารย์
เพราะฉะนั้น อาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้
อืม
เพียงแต่ว่าเวลาการทำงานของตำรวจเองเนี่ย หลายกรณีไม่สามารถจะเผยแพร่ให้ประชาชนได้รับทราบแต่อย่างน้อยก็บอกได้บ้างคร่าวๆว่ากำลังทำอะไรอยู่เพราะอะไรครับเพราะว่าจะเป็นหลักฐานสำคัญทั้งในการสืบสวนรวบรวมหลักฐานแล้วก็การสอบสวนตำรวจเองเนี่ยทั้งหมดจะต้องนำไปสู่การต่อสู้ในชั้นศาลด้วยโดยเฉพาะในกรณีที่ผู้ต้องหาหรือจำเลยเนี่ยมาต่อสู้หรือปฏิเสธข้อกล่าวหาครับ
ครับอาจารย์ในช่วงหลังๆมาเราได้ยิน เรื่องบัญชีม้าบัญชีที่เป็นคล้ายๆกับเป็นบัญชีที่พักเงินนะครับอาจารย์แล้วก็ โดยเฉพาะยิ่งธุรกิจเว็บพนันเนี่ยก็จะมีลักษณะของบัญชีม้านี่เยอะหรือแม้แต่บรรดาแก๊งคออะไรทั้งหลายทั้งปวงกรณีนี้ก็ดูจะมีบัญชีม้าก็มาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอาจารย์แล้วก็ตัวของสีกาสุภาพสตรีเนี่ยก็เป็นบัญชีลำดับที่สามที่รับเงินต่อจากการไปพักเงินที่บัญชีม้าถ้าเป็นไปตามนี้ครับอาจารย์มันมันไม่น่าจะมีอะไรที่ซับซ้อนใช่ไหมครับอาจารย์ทางตำรวจสามารถที่จะดำเนินการพิชิตคดีนี้ได้ใช่ไหมครับอาจารย์เพียงแต่ว่ามันจะสาวไปถึงใครแค่ไหนอันนั้นก็เป็นว่ากันต่อ
ครับคือก็ต้องยอมรับนะครับว่าโดยปกติรูปแบบการกระทำความผิดแบบนี้ จะไม่ได้เป็นแค่คนสองคนสามคนแต่จะเป็นเครือข่าย เชื่อมโยงกับบุคคล หลายระดับ
ครับอาจารย์
นะครับอาจจะพัวพันไปถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐส่วนหนึ่งด้วยก็ได้นะครับอาจจะมีส่วนรู้เห็นหรือรับรู้แต่แน่นอนครับถ้าเชื่อมโยงไปถึงใครเส้นทางการเงินนะครับตำรวจเองก็จะต้อง เชิญออกหมายเรียกบุคคลเหล่านั้นมาให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่อยู่แล้ว และประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับว่าการทำเว็บพนันเนี่ยผิดกฎหมายแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็พบว่าบางทีหลายกรณีนะครับเป็นแหล่งฟอกเงินด้วยแล้วก็เชื่อมโยงกับการกระทำความผิดอย่างอื่นด้วย
ครับ
รวมทั้งคนที่มีส่วนร่วมเช่นไปรับจ้างเปิดบัญชีทางทั้งที่ทางเจ้าที่เองทางการเองก็มีการแจ้งอยู่เสมอนะครับว่ารับจ้างเปิดผิดผิดกฎหมายและคุณตกเป็นผู้ต้องหาด้วยนะถ้ามีการพบการทำความผิดที่เกิดขึ้นแต่อะไรก็ตามแน่นอนครับคนเราก็มี
ครับอาจารย์อืม
ภูมิหลังเบื้องหลังที่แตกต่างกันวิธีการคิดการทำงานรายได้แหล่งเงินต่างๆพวกนี้แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้วันหนึ่งต่อไปก็ตามถ้าพบว่าการที่คุณไปเปิดบัญชีแล้วเงินเนี่ยเส้นเงินพลาดไปถึงคุณก็ต้องรับผิดชอบครับ
ครับ อืมอาจารย์ครับบทลงโทษนี่มันจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์อย่างอ่าถ้าเป็นถ้าเจอข้อหายักยอกทรัพย์ด้วยฟอกเงินด้วย รวมไปจนกระทั่งถึงอ่าเรื่องของการอ่าเข้าไปมีส่วนไม่ว่าจะเป็นอ่าในหน้าก็ดีหรือว่าไม่มีส่วนในการสนับสนุนการกระทำความผิดก็ดีรวมทั้งเรื่องเงินที่ถูกยักย้ายถูกยักยอกไปจากบัญชีของวัดนะครับอาอาจารย์นะ ต้องมีการชดใช้คืนไหมครับอาจารย์คือนอกเหนือคดีอาญาแล้วในเชิงทางแพ่งหรือการชดใช้คืนเนี่ยต้องมีด้วยไหมครับอาจารย์กรณีอย่างนี้ฮะ
ครับอาจจะต้องแบ่งเป็นส่วนๆของ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดเช่นอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยนะครับก็จะมีตามกฎหมายของสงฆ์ที่เกี่ยวข้องอยู่เช่นอาจจะมีความผิดเกี่ยวเรื่องของการเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายอีกนะครับซึ่งหมายความว่าถ้ามีการนำเงินจากบัญชีวัดไปเข้าบัญชีส่วนตัวอาจจะเป็นเรื่องของการยักยอกอาจจะเป็นเรื่องของมีความผิดที่มากกว่าปกติอันนี้ต้องได้ดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับอาจารย์ ครับ
ส่วนกรณีผู้หญิงที่เข้ามาเกี่ยวข้องอีกที่มีการโอนเงินไป แล้วเอาเงินไป แทง ในพนันอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ
ครับอาจารย์
ก็อาจจะมีความผิดฐานร่วมกันหรือไม่อันนี้ขึ้นอยู่กับการสอบสวนของตำรวจรวมทั้งบัญชีม้าบุคคลอื่นที่เข้ามาเปิดบัญชีก็อาจจะมีความผิดอื่นอีกถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็แต่ละคนเองเนี่ยต้องมาดูพยานหลักฐานที่เชื่อมโยงไปถึง
ครับอาจารย์
แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าณขณะนั้นเองเนี่ยคนนั้นเนี่ยดำรงตำแหน่งอะไร นะครับแล้วมาเกี่ยวข้องกับคดีนี้หลักฐานไปถึงมากน้อยเพียงใดครับ
ครับแล้วแล้วเงินที่ถูกยักยอกไปอาจารย์เงินบัญชีของวัดเนี่ยนะฮะที่บอกมีตั้งหลายบัญชีอันนี้
ครับ ครับ
ต้องต้องชดใช้ชดเชยหรือว่ายังไงครับอาจารย์ดำเนินการครับเรื่องเรื่องเรียกเงินคืน
ครับ คือแน่นอนนะครับก็ต้องเป็นเรื่องก็ต้องแยกกันในส่วนของคดีอาญากับส่วนหนึ่งคือเงินที่มีการคนมาบริจาคจะเป็นเงินของวัดเนี่ย แล้วออกไปก็โดยปกติก็ต้องใช้คืนแต่ที่เราทราบดีครับเนื่องจากที่เงินเนี่ยครั้งเนี้ยเป็นหลักร่วมร้อยล้านอ่ะ
ครับอาจารย์
ก็ถือว่าเยอะนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดถูก ยักย้ายถ่ายเท แล้วส่วนสำคัญคือถ้าไปอยู่ในเว็บพนันแล้วเนี่ยพูดง่ายๆไปจ่ายไปเสียจากการเล่นพนันอะไรก็ตามเนี่ย อันนี้ก็ต้องมาตามต่อว่า มีโอกาสได้กลับคืนมากน้อยเพียงใดครับ
ครับ อาจารย์ครับสุดท้าย กรณีที่เกิดขึ้นกับที่วัดไร่ขิงนะครับอาจารย์ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะว่าอย่างที่อาจารย์ว่าตัวของอดีตเจ้าวาดที่ก็เป็นพระเถระชั้นธรรมด้วยนะครับอาจารย์กว่าที่จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วเป็นเจ้าคณะภาคสิบสี่คุมพระสงฆ์ตั้งสี่จังหวัดนะแล้วก็เป็นเจ้าวัดวัดใหญ่ด้วยนะครับ อาจารย์ครับสิ่งที่เกิดขึ้นมันให้บทเรียนอะไรทั้งกับ พุทธศาสนิกชนทั้งกับแวดวงพระพุทธศาสนา รวมไปจนกระทั่งถึงเรื่องของการจัดการบริหารเรื่องรายได้หรือว่าทรัพย์สินของวัดนะครับอาจารย์ครับ
ครับในประเด็นแรกผมคิดว่า อาจจะเป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษาถ้าเราถอดบทเรียนกัน ในแง่ของ ความรอบคอบความรัดกุมของการ ได้ใช้จ่ายเงินของทางวัด หรือแม้กระทั่งเงินที่ได้รับเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเงินบริจาคเงินจากคนทำบุญแล้วก็ตามหรือการใช้ที่ดินของวัดเนี่ยไปแบ่งสรรจัดสรรให้คนมาเช่าที่ช่วงมีเทศกาลหรือช่วง ในสถานการณ์ปกติก็ตาม
ครับอาจารย์
ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องทำเป็นรูปคณะกรรมการมีไวยาวัจกรอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ต้องดูเรื่องอำนาจในการจะเบิกเงินจากบัญชีต้องมีความละเอียดรอบคอบรัดกุมยิ่งขึ้นนะครับ สองคือผมยังอยากให้ ทางพุทธศาสนิกชนท่านผู้ฟังเองนะครับมีความเชื่อมั่นต่อหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าและเชื่อมั่นในพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยอีกหลายรูปเช่นหมายความว่า พระที่ท่านทำไม่ดี แค่รูปหนึ่งเนี่ยนะครับแน่นอนครับท่านก็ต้องรับผลกรรมไปแต่ยังมีพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยอีกหลายรูปฉะนั้นผมยังอยากให้ขอให้ทางพุทธศาสนิกชนเองและท่านผู้ฟังเนี่ยนะครับ ยังมีความเชื่อมั่นต่อพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะการยึดหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้อง จะและน้อมนำมาใช้ในการทำงานใช้ในชีวิตประจำวันผมว่าตรงนี้จะเป็นประโยชน์มากๆประการต่อมาคืออันนี้จะเป็นตัวอย่างหนึ่งสำหรับ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับวัด แล้วกระทำความผิดเพราะสุดท้ายเนี่ยจะเป็นจุดจบที่ไม่สวยครับ
ครับ
แล้วท่านก็ต้องรับผลกรรมเองนะครับ
ครับหมดดีครับอาจารย์ครับข้อแนะนำของอาจารย์ผมว่าเรื่องกรณี ของพระพุทธศาสนาซึ่งก็เป็นศาสนาที่ผู้คนโดยส่วนใหญ่ก็เคารพนับถือและตอนนี้ก็เป็นศาสนาที่ได้รับการเผยแผ่ไปทั่วโลกแล้วก็มีพุทธศาสนิกชนอยู่ทั่วโลกเนี่ยก็คงจะแยกแยะออกในในระดับหนึ่งนะครับอาจารย์ว่า อาจจะเป็นเรื่องตัวบุคคลส่วนในแง่ของคำสอนของพระพุทธศาสนานั้นก็ยังคง
ครับ
ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ยึดเหนี่ยวแล้วก็จะน้อมนำการไปสู่ วิถีชีวิตที่ดีถ้าเกิดว่าคนยังเคารพศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติตามเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์อย่างยิ่งเลยนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณอาจารย์และสวัสดีนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับรองรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดรกฤษณพงค์ภูตระกูลนะครับ อาจารย์เป็นรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็เป็นประธานกรรมการคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรมของมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยนะครับ